รอ เอ้า เฮ้ย ใจพระหรือเปล่าวะ โอ้ยกูจะอ้วกแทน นมัสการครับหลวงพี่
ก็มาไง
กูจะโดนเตะไหมเนี่ย
แม่ก็
ครับหลวงพี่
งานแต่งอะไร
งานแต่งครับหลวงพี่
งานแต่งป่ะ
งานแต่งครับงานแต่ง
ไอ้มึงพูดไม่รู้เรื่องหัวเดี๋ยวก็เหนียว
เดี๋ยว
สมศักดิ์ลูก
ครับพ่อ
เอางี้ให้อีหังเนี่ยอีกระหังเนี่ย
พี่ใจเย็นก่อน
เฮ้ย
ไปต้อนรับสิ
เอาไป
ว่า
เอ๊ะไปต้อนรับไป
ไอ้เรื่องไปแล้วพาเลย ไอ้องค์ไปไหนวะ โอ้
เหมือนนวลชวีตอนโดนฆาตกรรม
โอ้ ได้ใจเย็นใจเย็นอนิจจาวาตสังขาราอุปา
ยังไม่ตายว้ายหลวงพี่
ไอ้
พ่อ ขอไปโรงพยาบาลก่อนได้ไหมคะไปทำไมลูก
ไป
ไปหายาเหน็บพระเป็นตกขาวที่หน้า
ไม่ใช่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 
อ้าว หลวงเจ๊ หลวงเจ๊ ไงเจ้าค่ะ
ฝันหลงแล้วเราจะเจอกัน
โอ้สิโอ้สิไปหมดเมื่อคืน
โอ้โห โอ้โห
ไม่เจอหลวงเจ๊เลย
กูหมั่นเคี้ยวเหลือเกิน
ฮะ
หลวงพี่
กูก็พระไง
หลวงพี่สำรวมหน่อย
ตายแล้ว
สำรวมหน่อย
นี่รวมแล้วนะ
สำรวมหน่อย
อีดอกเล่นเสมือนของจริงเลยเชียว มึงเคยไปอยู่วัดสีชมพูมันเหรอ
เดี๋ยวแหมไปทักมาเสมอของจริง
รู้ป่ะก็อยู่วัดอะไร
อะไรวะอะไร
อยู่วัดสิ้นศรัทธาทำคนศรัทธาถอยถนนยังมาต่อยซอยหยวก
โอ้โหชิบหาย
เดี๋ยวก่อนนี่มากันแล้วเหรอเจ้าคะ
หลวงพี่ สำรวมหน่อยสำรวมหน่อย
นี่
อะ
นิมนต์ก่อนเจ้าค่ะ
หวานเดี๋ยว
เรา
นมัสการ
นี่คนหรือเปล่าเนี่ย
อะไรเจ้าคะ
ใช่คนหรือเปล่า
เอางานแต่งก็ต้องแต่งตัวให้มีสกุลลุนชาติ
โอ้ยสัมภเวสีแต่งตัวได้ซกมกยิ่งดึกยิ่งสกปรกมึงเนี่ย
นี่ เดี๋ยวก่อน หนูไม่ได้ว่าพระนะคะนี่คือการแสดงนะคะ
เหรอ
พระเฮียอะไรใส่โบเนี่ย
พระเอฟพระเอฟสวยกับอีนี่มึงไม่เคยเห็นหรอ
หาย
หลวงพี่ หลวงพี่ผมบอกแล้วว่า
อีดอกดีพระไม่ถักเปียมาด้วยอ่ะ
โยม
เจ้าค่ะ
งานนี้งานแต่งของโยมสมศรีใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะอ๋อนี่มาสวดเลยเจ้าค่ะเชิญจ้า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 เชิญ
ใช่
ตายแล้วตายแล้ว
ขออภัยนะพอดีที่วัด
เจ้าค่ะ
หลวงพี่
ไม่มีพระว่างเลยเลยมาได้แค่3 รูป
อาศัยสามลูก
เดี๋ยว
ใช่จ้ะ
ธรรมดางานแบบนี้ต้องสี่ไม่ใช่เหรือเจ้าค่ะ
โยมนั่นมันงานศพ
มาเผาพ่อมาสวดพ่อเหรอ
หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่
ฮะ
ฉันสงสัยมานานแล้ว
ว่าอะไรเงี้ย
บวชพรรษาหนึ่งก็งงเหมือนกัน
ว่าอะไร ว่าอะไรสงสัยว่าอะไรไหน
นี่เดี๋ยวก่อน
ทำไม
ลองบอก
ไอ้เฮียนี่ตั้งแต่ศึกมาสงสัยบ่อยจังเลยเนี่ย
ฉันสงสัยมากเลยเนี่ยเขาบอกกันเวลาพระตีละครั้งเนี่ยทำไมหมาไม่ถึงหอน
อ๋อโยมไม่รู้ใช่ไหม
นี่งงมากเลยเขาบอกมี3 ข้อ 2 ข้ออะไรที่หมามันเห็นอะไรหรือเปล่าหลวงพี่
ไม่ใช่หรอกสังเกตไหมเวลาพระตีระฆังแล้วมาถึงหอนใช่ไหม
มัน ใช่แล้วหลวงพี่
ก็พอเวลาพระขึ้นไปตีระฆังพระเนี่ยตามปกติพระจะไม่ใส่กางเกงในอยู่แล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วพอพระขึ้นไปตีระฆังปุ๊บบังเอิญหมาไปอยู่ใต้นั้นพอดี
เดี๋ยวมันก็เลยร้อง
หมามันเห็นไง
ไปใต้หอนแล้วพอหมาเห็นพระตีระฆังปุ๊บก็เลย
โอ้โห กูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไงวันนั้นหมา10 กว่าตัวลุมหอนกูก็เกี่ยวเลย
เอ อสู้วัดกูไม่ได้หรอก
ทำไมวะ
วัดกูใช้แม่ชีขึ้นไปที
โอ้โห
พอหมามันเห็นมันก็เท่านั้นแหละ
มันร้องยังไง
มีเหรอหลวงพี่
อะไร
โอ้
โยม
ครับพี่
อาตมามีอะไรจะถามโยมสักหน่อยหนึ่ง
ว่าครับหลวงพี่
สมมุตินะ
สมมติ
ถ้าพ่อแม่ของโยมน่ะพายเรือไปกลางแม่น้ำใหญ่
เออ
แล้วสมมุติว่าถ้าเรือรั่ว
เอาแล้วไง
แล้วโยมต้องช่วยใครคนใดคนหนึ่งโยมจะเลือกช่วยพ่อหรือช่วยแม่
เลือกมันเลย
คำถามอย่างนี้ลำบากใจเหลือเกิน
เลือกใคร
วิชิตก็นั่งอยู่นี่ธัญญาก็อยู่บ้าน
เออ เออ
โยมนึกถึงความเป็นจริงเลยระหว่างพ่อกับแม่โยมจะช่วยใคร
ช่วยแม่แล้วกัน
ช่วยแม่ใช่ไหมโยมถ้างั้นพ่องตาย
ใช่ แล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
อ่ะ
งั้นช่วยพ่อ
อ๋อเปลี่ยนช่วยพ่อเหรองั้นไม่
แม่งตาย
มาไอ้พักเก็บไว้
เฮ้ย
เก็บอาการ
พระโยม
มึงไม่มีปัญหาทายพระมึงเลยเห
สรุปจะนิมนต์ได้ยัง
นี่นิมนต์นิมนต์นิมนต์
รอ
ไอ้บอยอย่า
หลวงพี่
มึงนี่โง่จริงไม่ทายปัญหาพระมั่ง
ไปดูยัง
ฮะ
ทายมั่งเจ้าค่ะหนูชอบ
เอาเล่นกันให้เต็มที่เลย
ขอถามหน่อยว่า
เหมือนโยมอยากเล่น
ไอ้
มึงเล่นให้เต็มที่เลย เดี๋ยวใครเลิกกูตก
กูขอเล่นหน่อยเถอะเล่นมา5 คืนเครื่องเสียงเพิ่งดังเปี้ยเดี๋ยวนี้
เออ
ก็มันหยุดมันเงียบแล้วไง
กูเก็บกด
ว่าไงโยม
ปลาอะไรพูดนานเจ้าคะ
ปลาอะไรพูดนานวะหลวงพี่
โอ้ไม่มีหรอกถามปลาช่อนนะปลาช่อนเอา
ไม่ใช่
แล้วปลาอะไร
ปลาดุก
ไม่ใช่
ปลาอะไร
ประยุทธ์จันทร์โอชาพูดนานชิบหายเลย
ชิบหายแล้ว มึงเล่นอะไรไม่พ้นคุกเลย
นี่และยิ่งพักนี้วันศุกร์พูดสนังกูแทบจบเลย
หลงหลง
อีนี่ก็เครียดเหลือเกิน
หลง เจ้าหน้าที่มารอมึงแล้ว
นี่กูมีปัญหาอีกข้อหนึ่ง
อะไรของมึงไอ้เหี้ยนี่เรื่องมาก
เอาอีกเลย
ถ้าเกิดยุงลายมาลุงเจ๊ทำยังไง
อะไรนะ
ถ้าเกิดยุงลายมาลุงเจ๊จะทำยังไง
ถ้าเกิดยุงลายมาจะทำยังไง
แล้วมึงพูดว่าอะไรนะก็
หลวงเจ๊จะทำยังไงแล้วจะทำไงอ่ะ
ต้องตบยุงตบงงกันสิ
เอาหาแม่มึงเหรอมง
ไอ้เหี้ยแล้วตบอะไรล่ะ
ก็ต้องตบยุงไง
โถพระโง่ยุงลายมามึงก็ ลายยุงกลับไปสิ
ไอ้ควายไม่เคยเล่นเห็นไหมเนี่ยกูบอกแล้ว
หลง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 
ไม่ได้เนี่ย
พูดจาน่ารักมากไม่เคยได้ยินใครพูดอย่างนี้เลยเหี้ย
โยมจะให้พระเข้าในหรือ
หลวงพี่
เชิญเจ้าค่ะเชิญ
ยัง ยืนรอกันนานแล้ว
นิมนต์หลวงพี่นิมนต์ครับ
อ้าวเจ้าบ่าว
ไปล้างเท้าพระองค์ก่อนล้าง
เอ้า hello hello
อ้าว
Can you speak English? เอ้าเออ
ใครช่วยบอกหนุ่มคนนี้ทีอันนี้พระ
เซลฟี่เซลฟี่
You
อ้าว
Oh no my friend
จะถ่ายรูปเลยเหรอ
No my friend
เออ
Friend
นี่ฝรั่งเหรอ
พระ
I you me I you me no my friend
ฮะ
I you มัง มัง
มั้ง
พระ
มัง
ไม่มั้ง
มัง
ไม่มั้ง
อะไรไม่มัง
มัง
You no my friend ไม่ใช่เพื่อนกัน
ฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ในผ้าเหลือง
วิอีเอาตีนกูบานะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ดิสพงษ์เขาเป็นพระต้องไหว้
ไม่ได้ ไม่ได้
จะทำกิริยาแบบนี้ไม่ได้มันไม่เรียบร้อย
ต้องไหว้
มันไม่ควรต้องไหว้ต้องไหว้
ต้องไหว้
พนมมือไหว้ นั่งนั่งบ่าวสาวนั่งข้างบนเลย
อาโยม
อีหนูนั่ง
นั่งกันนะ คนไหนเจ้าบ่าวอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าบ่าวเหรอ เจ้าบ่าวไม่รู้สึกไม่เหมาะสมกับเจ้าสาวสักเท่าไหร่เลยนะ
เอา ทำไมหลวงพี่เขาพูดแบบนั้นวะเนี่ย
ต้องอารัธนาศีลนะหลวงพี่
ไม่เหมาะสมคืออะไร
เดี๋ยวเริ่มสวดเลยก็แล้วกันนะหลวงพี่
อย่าคิดมากอย่าคิดมาก
ต้องอารัธ